สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่พามาเสกหนังเข้าท้องอีกแล้วได้นี่ <laughs> อันนี้เป็นหนังงัวครับ ไปหนังงัวหนังควายหั่นล่ะ หนังเค็ม ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ต้มใส่ขี้เหล็ก <laughs> พอดีขี้เหล็กก็ต้มอีกพี่น้อง มา ขณะนี้เฮามาเตรียมไว้ก่อนเนาะ เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนพี่น้อง นี่สิแกงใส่ขี้เหล็ก แซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง โอ้ นานๆ จั่งสิได้กิน มีแต่เมนูมาราธอนเลยช่วงนี้ <laughs> เฮ็ดแนวยาก เฮ็ดแนวยากก็มาราธอนแหน่ ยาวๆ ต้มขี้เหล็กไว้อยู่ อีกน้ำหนึ่งครับ ขี้เหล็กก็ขี้เหล็กตลาด งวดนี้อ่อนครับ ได้งามอยู่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ ครับ นี่สูตรเข้มข้นได้ ใส่ข้าวเบือ ใส่ใบยะนางนำ เดี๋ยวขออนุญาตตำใบยะนางก่อนพี่น้อง สักแป๊บหนึ่งนะ โอเคพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เรียกก็ยีน้ำมาเลยครับ ขมนิดๆ บ่จืดแฮงครับ ขมนิดๆ อยู่ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยครับ ไคร้ใส่หลายแน่ มันหอมๆ แบบหอมๆ เลย ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยานาง น้ำข้าวเบือที่เฮาอันนี้นะครับ ตำมาแล้ว ก้อยน้ำเรียบร้อย ใส่ลงไป เดี๋ยวเรามาตำพริกใส่จักหน่อย น้ำผักบุ้งใส่ลงไป กว่ามันจะสุกเนาะครับเนาะ ใส่น้ำหลายเติบ เป็นนัวลงไปเลยครับ ใส่เกลือปรุงรสจักหน่อย น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป พี่น้อง ข้างไฟมันเดือดก่อนครับ ขณะที่รอครับ เตรียมผั ผักไปก่อนพี่น้อง ผักเลยใส่ต้นหอม หอมผักชี ใส่เพิ่มเติมเพราะมันหอม บางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ก็ มัก ลักษณะนี้นะคล้ายๆอ่อมจักหน่อยนะ แกงขี้เหล็กกับอ่อมขี้เหล็กนี่นะ อ่อมขี้เหล็ก ส่วน นี่ หัวหอมนี่ มันเป็นตัวแข็งเราใส่ก่อนเลย โอเคครับพี่น้อง เดือดเดือดเต็มที่แล้ว คนไปนับครับ เพราะว่าเราใส่ ข้าวเบื่อมันจะติดก้น คนไปนับ ก็คือสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาผักมาใส่ ยังอยากจืดอยู่หน่อยหนึ่ง เต็มหม้อเลยพี่น้องเลย เลือกปั่นเลย <coughs> ใส่มันใส่นี่แน่ เต็มหม้อเลย ใบแมงลักครับตบตัวเลย ใส่แบบหอมเลยได้ใบแมงลักนี่ก็ได้ ช่วงนี้ใบแมงลักราคาถูก10 บาทให้บอกได้หนึ่งเสียดาย ปิดแก๊สเลยได้ครับพี่น้อง เพราะมันสุกแล้วเด้ สุกแล้ว เดี๋ยวผักเขาจะ ลวกเกินไปนะ จะเลยมีสีเขียวๆหน่อยจักหน่อยนะ ผักก็ได้เดี๋ยวผมชิมมึงอยู่ก่อน โอเคครับใส่ได้ ใส่ได้ครับเดี๋ยวเรามาตักกัน โอเคครับน้อง เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ไงโจโก้เลยว่า นี่ไง โอ้ แกงขี้เหล็กครับ ใส่หนังเค็ม อ่ะ พี่น้อง กินนำกันครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ